วัสดีนะครับเพื่อนสายเปตองจะให้ชมเปตอง ตัดเข้ารอบแปดทีมนะครับตอนนี้ อ่าทีมสามคนทีม ป๋าชูบางใหญ่ครับเจอกับทีมนครรังสิตนะ พิชาติเข้าหลุดโอ้พิชาติเข้าหลุด ต้นเจมสองหัวซ้อนเลยครับ อืม ออกสตาร์ทมาเสียเปรียบแล้วครับแบบนี้ เอ้าพี่ยงก็หลุดนะหนึ่งกินสามเลยครับปล่อยออกมาหนึ่งกินสี่เลยป้าลำเกียรติ โอ้หนึ่งกินห้าด้วยถ้าน้องเขาไปปล่อยออกมาอีก ป้าลำเกียรติคนเดียวกินไปห้าลูกเลยครับตอนนี้ น้องตีไม่ได้ครับต้องช่วยเข้าคุมอย่างเดียว ถ้ารักแก่น รักแก่นโอ้ หนึ่งกินหก หนึ่งกินหกเลยป้าลำเกียรติมาคนเดียว เอ้าได้ไล่ลูกหนึ่งเอ้าแก่นออก <coughs> ทำไมไม่ซบแต่ลูกแยก
นี่ซบแต่ลูกแรก
เสียสี่เองพี่ชาติบอกเสียสี่เองบังโอ้โหมันมาปักปูนนี่สิครับคู่นี้ภาษาเปตองเรียกตับนรกนะครับใครแพ้ตกรอบ ดูต่อโอ้ป้าลำเกียรติเข้าไปตองดีจังเลย มันจะอยู่แข่งกันที่มือเข้านี่แหละนะชาติหลุดสองลูกเลยหัวเมื่อสักครู่ โอ้น้องก็ตีขยายโซนออกให้แล้วครับ นชาติเริ่มเอา จริงแล้วครับ ทีนี้ ชาติเข้าได้แล้วครับ ก็ต้องสายนี้แข่งทั้งสามทีม ถ้าอยู่กับสายอื่น นี่ก็ตีไปตองไม่สวยแต่แม่นแม่น นะครับเข้ามา เข้าดีสองลูกเลยหัวนี้ ปาลำเกียรติเข้าครับ เปลี่ยนไหมหรือจะอยู่ในโซน หลุดเนี่ย ลูกเล็กจะตีครับลูกนี้ โอ้ย ลูกเปลือก อยู่ที่มือตีตามด้วยครับ จะแม่นขนาดไหน โอ้ลูกนี้ปุ๊บโอ้เสียเปรียบลูกแล้ว สั่งตีตีตัดแต้ม
อันนี้ใคร ไม่ใคร
ป๊อก โอ้โหป้าลำเกียรติได้
โอ้
อย่างน้อยๆก็ตัด ตัดแต้มฝ่ายคู่ต่อสู้เย็นเฉยเย็นเฉยนะเขาจะตี ป้าลำเกียรติยังอยู่ครับ พี่ยงยังอยู่ครับ
โอ้ มาเดี๋ยวผมดีกว่ามาตะเป้มา
อ้ม ได้หนึ่งแต้ม ดูต่อครับคะแนนหนึ่งต่อสี่ หัวเมื่อสักครู่นะชาติเข้าดีทั้งสองลูกนะ อันนี้ก็ดีครับ ลูกป้าลำเกียรติเข้าบ้าง ลำเกียรติก็มาโอ้เปลี่ยนด้วย <laughs> ว้ายสุดดังเลย จริงแล้วนะเนี่ย กันฟิวนะเนี่ย ไปยิงใส่อ่ะ กล้าฟิวอ่ะพันนี้ โอ้ป้าลำเกียรติเข้าดีครับตรงนี้ ดูน้องเขาจะเตะ ตีตรงมาก ดูนะฮะ จ๊ก เกือบช็อตคู่นี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่เปลี่ยน ดูพี่เล็กจะตีรับสองนะครับตอนนี้ ถัดมา โอ้ยเอาลูกจอด <laughs> ออกหมดแต่ได้ลูกจอดครับอืม ก็ก็มีค่าเท่าเดิมตีถูกไม่จอดก็คุมสองตีจอดออกหมดก็คุมสองครับ ดูลูกพิชาติเข้ามาก่อนนะ ลูกนี้ถ้าเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนเลยถ้าไม่เปลี่ยนมันแพ้สองลูก โอ้ยแพ้บน หรือเปล่าไม่แน่ใจ แพ้บนนะนชาติเข้าดีครับลูกนี้เกือบเปลี่ยนทั้งคู่เลย ดูน้องก็ตีกันนะ ถ้าตีถูกนี้ฝั่งนชาติจะได้เปรียบนะครับ เพราะลูกนั้นคุมดี ดูน้องเขาตี ลูกนี้โอ้โหเบี้ยวเบี้ยวออกมานิดหนึ่งจากตอนปล่อยลูกเลย ดูนะครับพี่ยุงเหลือสองลูกนะ ตีเลยครับปั้ง โดนพี่เล็กก็เหลือลูกหนึ่งนะตอนนี้ ในเล็กปั้งโอ้โห พลาดนะ พี่ยุงเหลือลูกหนึ่งนะครับลูกนี้พี่ก็ต้องตีให้โดนนะถ้าไม่โดนต้องเข้าคุมนะ ดูลูกนี้ครับปั๊บอุ้ยเขาเขาเปลี่ยนด้วยโอ้โห ลูกนี้เขาสวยมากพี่ยุงเหลือลูกเดียว คือถ้าตีถูกนี้แก่นออก ก็ไม่มีใครได้แต้มต้องให้โดนโอเคเสมอเลยอ่าดูต่อนะครับหัวเมื่อสักครู่ไม่มีใครได้แต้มนะเข้าดีเกินนะนาชาติเกาะได้แล้ว นะ
ตีทำไมได้สอง
ทีมสามคนนี้จะชนะหรือแพ้อยู่ที่มือเกาะนะมีส่วนอยู่ ที่เล็กตีปั้งโอ้โห ตรงนี้ถือว่าห่างนะ
ได้กระหกมือสอง
ดูนะชาติมาครับ เออลูกนี้หลุดแล้วครับ แต่เปลี่ยนอยู่แต่ว่ามันหลุดนะ เข้ามา เอ้ยปลาลำเจียกก็หลุดนะ ความเกียรติหลุดครับลูกนี้เสียเปรียบมาก ตอนนี้ลูกเสมอกันแล้วนะครับเพราะว่าลำเปียกก็เข้าหลุดนะ
อันนั้นหมื่นกับสองหมื่น
อืมลูกนี้เปลี่ยนนะแต่ห่างอยู่
ในฝนนะฝนนะ ดินมันจะนิ่มกว่านี้ เราก็คิดว่าฝนจะตกมั่ง
พี่ยงเข้าเปลี่ยนนะครับ ไม่เปลี่ยนนะ ลูกนี้น้องเขาต้องโดนนะ โอ้โห โอ้โห ตีลูกสวยมากนะก็ปล่อยลูกมา
แม่ออนตีไกลดี
ตอนนี้เหลือลูกเสียเปรียบนะ ลูกนี้มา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 โอ้โห
โตด
ลูกพี่เล็กตีลูกนี้ครับโอ้เบี้ยวมาเลยลูกนี้เสียเปรียบลูกแล้ว
ตีมือตวัดอย่างนี้
ตีไม่สวยแต่แม่น
แต่มันตวัดมันจะออกซ้ายถ้าตีก็ช็อตมาข้างข้างขวามือ
ตอนนี้ลูกเสียเปรียบเลยนะครับ โอ้โหลูกแสบมาอีกแล้ว แสบมาอีกแล้ว แต่ว่าลูกหมดแล้วนะครับถ้าน้องเขาตีถูกพี่ยงจะเข้าเก็บแต้มต่อนะ
เออหยุดแล้วมันซ้อมทั้งวันเลย
ตีไม่ถูกพี่ยงซ้ำโอ้โห
โอ้ย
พี่ยงตีลูกนั้นครับตีรับสอง นี่ไงลูก ลูกพิชาติ
ตีรับสอง
ตีรับสอง
ตีรับสามเลยเรา
จอดนะดิ แต้มสอง ดูต่อครับคะแนนไล่มาสามต่อสี่แล้วพิชาติเข้าดีอยู่ลูกนี้เข้าดีครับ ดูปลาลำเจียดเข้าลูกนี้กัน ลำเจียดเข้ามาโอ้ลูกนี้ช้อนเสียเปรียบ โอ้ยลูกนี้หลุดครับเสียเปรียบลูกหนึ่งลูกเต็มเป๊ะ ดูเขาจะตีลูกนี้ตียากครับ ตอนนี้เริ่มเสียเปรียบลูกนะครับ อือลูกนี้สวยจะลากแก่นเกือบ <laughs>
เกือบลากเป้า เป้าแย่
คู่นี้ได้เปรียบเสียเปรียบกันที่มือกันนะครับโอ้โห เพราะว่ามือกันอีกฝ่ายหนึ่งแม่นนะ อีตานี่แม่นกว่าเยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งตีไม่แน่นอนแต่มือเข้าน่าจะพอๆกันนะ พิชาติวันนี้ก็เข้าไปต้องหลุดนะปกติเขาจะเข้าดีกว่านี้ ลูกนี้ถ้าน้องมันตี บอกนี้จะสวยงามมากครับลูกนชาติสวยมากเลยแล้วก็ลูกได้เปรียบเยอะด้วย โอ้โห อันนี้เบี้ยวมาแต่เห็นออกมือจริงๆ พอมันเบี้ยวเนาะ ยังตีได้อยู่เพราะว่าพี่ยุงยังไม่ออกครับ ปุ้งปั้ง ก็ยังได้เปรียบลูกครับได้เปรียบลูกที่ติดจันเนาะ ตายครับ แต่ยุงเหลือสองลูกนะครับตอนนี้ ถ้าตะยุงเข้าเปลี่ยนนี้ก็คือ ได้เปรียบเพราะว่ามือตีตามอีกฝั่งหนึ่งไม่ไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่แล้ว แต่ ก่อนอื่นต้องเข้าให้เปลี่ยนก่อนนะครับ เริ่มเอาจริงแล้วเดินดูจุดแล้ว ลงเข้ามา อ๊อฟ เปลี่ยนเฉือนเฉือน นี่ฮะ เดี๋ยวฮะดูดูลูกตีนะครับว่าพอตีจะชัวร์ขนาดไหน บล็อกโอ้ลูกนี้ตรงโดนครับ พี่ยุนต้องเข้าหนึ่งแต้มถ้าหลุดเสียแต้มนะครับตอนนี้ ถ้าเข้าได้จะตามมาเป็นสี่เท่านะครับ โอ้ได้แบบนี้ยังไงก็เปลี่ยน เอาไหม นาชาติเข้าโอ้โห สี่เท่า ครับ นาชาติเข้าดีเลยวันนี้ ฟ้าลำเจียดก็ต้องแค่อยู่ในโซนพี่เล็กก็จะตีแล้วครับเพราะว่า ลูกนี้ถ้าเปลี่ยนได้ก็ถือว่า เชี่ยวมาก ว่าลูกนาชาติยืนดีมาก ฟ้าลำเจียดมาแล้วไม่แน่โว้ยถึงกับออกเลย พี่เล็กจะตีทิ้งแล้ว ตีทิ้งแล้วจะควบลูกควบแก่นหรือเปล่าไม่รู้ดูนะครับ
โอ้โหแล้วไกลด้วย
เสียเปรียบลูก
ไกล
เสียเปรียบถึงลูกเต็มเต็มเลยทีนี้ปล่อยมาเสียเปรียบสองเลยทีนี้ตอนนี้ ไม่ควบแก่นเสียเปรียบสองลูกเลยมือตีหมดแล้ว พระลำเจียดต้องเข้าให้ได้นะครับลูก เขาตวัดนะเขาตวัดใส่ลูก
แต่ใส่ลูกตรง มันออก
ตีไม่สวยแต่มันโอ้ยป้าลำเจียดเข้ามั่งโอ้โห
ถ้าโดนแก่น ระวังนะปิดกลางโดนคาดแก่น
มันจะได้เล่นใหม่นะสิหัวนี้
ถ้าโดนนะแก่นออก
อ้าวดูน้องเขาจะตีครับลูกนี้ออกแน่นอนป้าลำเจียดแสบมาก ป้าลำเจียดแสบมากโอ้ป้าลำเจียด ต่อครับสี่เท่าตอนนี้ นาชาติวางได้อีกแล้ว ป้าลำเจียดทำได้อย่างมากก็อยู่ในโซนนะครับ ถ้าเปลี่ยนได้ก็โหดอีกแล้ว ความเกียรมาโอ้โหมันไม่โซนแล้วครับแบบนี้มันหลุดลุ่ย <laughs> อันนี้ที่ตีนี้ก็คือตีตีจะตัดแต้มนะครับเพราะว่า ต้องโดนนะเมื่อกี้ผิดไปลูกหนึ่งโดนลูกหนึ่งเสียเปรียบลูกเยอะ ปาลำเกียรติมา เกาะแก่นได้เฉยๆนั่นไง เสียเปรียบลูกแล้วเริ่มเป็นรองแล้ว หมายนี้เป็นรองแล้วครับ สองลูกเต็มนะครับถ้าปาลำเกียรติปล่อยมาถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ต่างคนต่างไม่พลาดทีมนาชาติจะได้สองแต้ม <laughs> แต่ต้องดูครับแต่ตอนนี้มันอยู่หัวเอ้าปาลำเกียรติจะแผงฤทธิ์อีกแล้ว ก็ยังฉี่กันอยู่สองเหล็กสองแต้มอยู่ดีครับถ้าพี่เล็กตีถูกถ้าถ้าตีไม่ถูกจะฉี่กันสามแต้มเลยนะต้องดูนะครับ อ้าวฉี่กันสองแต้มต่อไปฮะ ถ้านาชาติเข้าเปลี่ยนนะครับ ถ้านาชาติเข้าเปลี่ยนนี้แต้มสามนับได้เลย น่าจะสามถ้าต่างคนต่างไม่พลาด เพราะว่าเหลือลูกสองต่อสี่นะครับตอนนี้ เพราะว่า สามแต้มถ้าต่างคนต่างไม่พลาด แต่พี่เขาต้องเข้าเปลี่ยนสองลูกด้วยนะครับถ้าเสียสองแต้ม แต่ถ้าเข้าไม่เปลี่ยนจะเสียเยอะกว่านั้น เข้าดีนะเจ้านี้เข้าดีนะ เปลี่ยน <laughs> อ่าถ้าถ้าน้องเขาตีถูกก็ยังจะฉี่กันสามแต้มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าตีไม่ถูกลูกนี้จะลดเหลือสองแต้ม
มาทีไรเสื้อเหลืองได้แต้มทุกที
ดูน้องเขาตีลูกนี้ก่อนนะครับ โอ้โหตรงมากสามแต้มต่อไปยังสามอยู่ ดูนะเขาเปลี่ยนได้ไหมลุงโอ้เข้าไปตรงดีถึงถึงลูกถึง โอ้โห ขาดน้อยหนึ่ง เนี่ยได้หนึ่งแล้วนะครับ จะบอกว่าได้สามแต้มนี้ก็ต้องอยู่ที่พี่ยวงเข้าได้หมดทั้งสองลูกด้วยนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งแล้ว อ้าวมาแบบนี้ได้อ้าวได้ท่วมต้องตีเอาครับ ตีรับสอง ก็ถ้าไม่จอดก็ยังบวกสามแต้มต่อไป แต่น้องเขาต้องถูกก่อนนะครับ ตีไปตองมือตรงดีมากเนี่ยโอ้ไม่ได้แล้วครับหลุด นายุงต้องตีลุ้นเอาสองอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ พี่ยุงต้องตีให้โดนนะครับเพราะว่าถ้าไม่โดนเอ้าเข้าอ่ะ ลูกสองได้วัด คะแนนนำแล้วนะครับตอนนี้หกต่อสี่ครับ อันนี้ วางแก่นออกดูต่อครับ นาชาติเข้ามาอุ้ยนาชาติเข้าดีอีกแล้ว นาชาติเข้าลูกนี้สวยไปตอง มือเข้าเข้าดีก็กุมความได้เปรียบนะฮะ ดูป้าลำเกียรติเข้ามั่ง ดูหญิงเหล็กนะ อดีตทีมชาติว่างั้นเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนี่ยังเล่นดีอยู่เลยฮะความเกียรติโอ้ยมาแซ่หลังหน่อยเดียว จะเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะ มาดูนะ ดูป้าลำเจียดเข้าลูกนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้แกหลุดลูกนี้แกจะกล้าหลุดอีกไหมไม่หลุด เดี๋ยวน้องมันจะตีลูกนี้เสี่ยงควบลูกควบจันนะไปตอง ตีลูกนี้สวยยังเลย เต็มเม็ดแบบไม่ลงพื้นเลย พี่เล็กแกะลูกนี้โอ้ยแกะลูกนี้ก็สวยครับ ไปตรงที่จริงลูกนี้ตรงกันนะครับถ้าเขาตีไม่แซะข้างหน่อยหนึ่งก็ดีดลูกตัวเองออก แกก็เสี่ยงที่จะตีหลุย ดูนชาติเข้าลูกนี้อีกอะ ถ้าเข้าเปลี่ยนได้เปรียบนะครับตอนนี้ลูกเสมอ ตอนนี้ลูกเสมอดูนชาติเปลี่ยนไหม โอ้โหเปลี่ยนครับ ดูพี่เล็กตีถูกตีเพื่อเสมอลูกโอ้โหเสียเปรียบ เสียเปรียบหนึ่งลูกครับตอนนี้ ในมือเสียเปรียบก็จริงแต่ว่าตัวที่เหลือเป็นรองนะครับ <laughs> ดูพี่เขาจะต่อแถวขบวนรถไฟได้ไหม ถ้าต่อไม่ได้นี่จะเสียอีกสองนะครับถ้าดูลูกเหล็กในมือ โอ้ไม่ถึงขาดหน่อยนึง ลูกนี้ต้องเปลี่ยนให้ได้นะครับพอต้องตัดลูกแต้มเขาลูกตัดลูกตีให้ได้ เออ <laughs> ยังไง ตอนนี้เหลือสามลูกในมือจะทำแต้มได้กี่แต้มตอนนี้หกแต้มแล้วนะครับได้ ได้แล้วหนึ่งโอ้โหไม่ได้ โอ้ลูกนี้ได้ครับสองใส ถ้าได้อีกแต้มหนึ่งจะเป็นเก้าครับเก้าสี่ ไม่ได้ไม่เอาเหรอพี่โยง เนี่ยตัวเองโยนทิ้งบอกน้องเขาไม่ได้ไม่เอาโอ้โห ได้กี่แต้มมาได้สองแต้ม เขาจะวัดเอารอบแต้มสามนะครับแนนหนีมาเป็นเก้าต่อสี่เลยนะครับทีมนครรังสิตนะ ลูกนี้นะชาติเข้าห่างนะครับนี่ปาลำเจียดน่าจะเข้าเปลี่ยนนะ โอ้ลูกนั้นโหมเข้ามา เปลี่ยน เข้าแปดเพิ่งเข้าแปด รอบหน้าเขาจะเข้าสี่โอ้ยนชาติเข้าเปลี่ยนลูกนี้สวยครับ ถ้าพี่เล็กปล่อยมาก็จะเท่ากับปล่อยสองลูกต่อสองลูกนะครับถ้าถูกก็เสมอตัว ถ้าผิดจะเสียเปรียบครึ่งลูกครับ ลูกนี้น่าจะจอดนะผมว่าปั้งโอ้โหจริงๆด้วย ได้เปรียบลูกอยู่หนึ่งเลยครับลูกจอดลูกนี้ ดูน้องมันจะตี ถ้าช็อตออกสองนี้ถือว่ากำไรสุดๆนะครับ ช็อตไหม โอ้โหจริงๆด้วย วู้ ตีช็อตออกสองเฉยเลย พี่เล็กจะจอดอีกไหมเล็กจอดอีกไหมไม่จอดครับแต่ก็ได้ลูกอยู่ หนึ่ง ถ้าน้องเขาปล่อยออกมานี้ลูกจะ ขี่กันอยู่หนึ่งลูกนะครับ ปล่อยมาโอ้ยเต็มเม็ดเลย เอาเหลือสองกับสามลูกครับตอนนี้ ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดป้าลำเจียดจะได้แต้มหนึ่งแต้ม เดี๋ยวต้องดูก่อนป้าลำเจียดต้องเปลี่ยนก่อนอันดับแรก บ้าวลูกเสมอกันแล้วป้า ป้าลำเจียดหลุดตอนนี้ลูกในมือเหลือเท่ากัน พี่เขาต้องโดนนะครับลูกนี้ นิ่งๆครับ ตรงนี้ต้องโดนนะ โอ้เสียเปรียบลูก ถึง ถึงเกมเลยเปตองรอบนี้ ต้องโดนเลยนะต้องโดนโอ้เปตองถึงเกมแล้ว พี่จุงพี่จุงตัดสินใจตีนะโอ้โห ต้องตี ต้องตี เอ้ยเกมจนได้ พี่ยงชนะเหรอพี่ยงโอ้ยชนะได้ไงอ่ะจะได้พ่อมือตีหญิงกันเนี่ย ชนะพ่อมือตีหญิงกันเนี่ย